XAOC นะฮะ ตอนนี้ก็ close beta อยู่ THEGREADT ก็
将軍殿のご命令だ。
เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้จะ
盗乱の発生した区域を包囲せよ。
ลงดันนะฮะ แบรี่พาลงดันนะฮะ ดันเลเวล ยี่สิบแปด เป็นคุกใต้ดิน
バリケードで門を塞げ。
<coughs> มีพวกอยู่สามคนนะฮะในกิล ใครอยากจะเล่นด้วยกันก็มาเข้ากิลกันได้นะฮะ ร้านรีสอร์ทจะมาผงาดใน XAOC นะฮะ แจ้งความจำนงบอกได้ทุกทุกทางนะฮะ เดี๋ยวติดต่อไปเอง ตอนนี้อยากมีกิลที่มัน มีเพื่อนเล่นเยอะๆหน่อยนะฮะ ข้อแม้ไม่มีแต่ว่าถ้าเล่นเลเวลไม่ตามไม่ทันก็ค่อยเตะเอานะฮะ นี่ยังเป็น close beta อยู่นะครับ Open เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่า เรามาทำกิลด้วยกันก่อนได้อยู่แล้ว ทำกิลในเกมแม่งเสียตั้งร้อยทองด้วย <laughs> คงไม่ได้ทำง่ายๆนะฮะ แต่เกมนี้ เอ้ย close beta นี้พอเวลตันก็พอ โอ บี ที ได้ร้อยทองเลยนะฮะ สำหรับร้านรีสอร์ทก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจาก มาจากตอนเล่นลอสนะฮะ ได้ของได้แข่งนี่แข่งนี่สารพัดเลยนะฮะ ได้แชมป์ถ้วยเดียว สำหรับเกม XAOC นี่ก็เป็นเกม อ่า แอคชั่นนะฮะ แอคชั่น อาร์ พี จี เออ แอคชั่น mmorpg ดีกว่า เล่นก็แบบระบบคล้ายๆเก้าอิมอะแต่ว่าลดลงครึ่งหนึ่ง วิชาชีพก็มีประมาณสี่สายอะไรอย่างงี้ ก็ระบบระบบอะไรก็น้อยกว่าเยอะนะฮะ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบอะไรที่ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากใช้เวลาทั้งวันก็เกมนี้เหมาะสมนะฮะ ค่าฝึกฝนก็ไม่ต้องไปรำร่วมคนอื่นนะฮะ รำคนเดียว <laughs> รำของกูคนเดียว รำแม่งอยู่ใน บ่อน้ำอ่ะ dungeon ก็จะ ไม่ค่อยยากนะฮะ ทำเกมก็เล่นกับทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็แต่เกมนี้ตีมอนเนี่ย ตีมอนนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วก็สั่ง bot ได้นะฮะ bot ในเกมนี่แหละ ไม่ได้โกงไม่ได้โปรอะไรนะฮะ เกมเขามี เอ ไอ ให้ตั้ง เป็น macro macro ชุด สบายเล่นสบายอ่ะ เปิดเครื่องไว้ก็ level up นะฮะ แต่ดึกๆจะมีจะมีพวก ไล่ฆ่าคนเหมือน เดอะเกรท เนี่ย ใคร bot ไว้แล้วโดนฆ่าหมดอ่ะ ต้องคอยดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับ dungeon ก็ไม่ค่อยมีอะไรยาก มีมอนแล้วก็ตีตีตีแล้วก็เดินมาเก็บนู่นหยิบนี่นะฮะ นี่เบื่ออย่างหนึ่ง dungeon อันนี้แม่งเล็กอ่ะ แม่งแคบแล้วเราเราเล่นปืนคู่มันมี step moonwalk เงี้ย moonwalk ทีเดียวติดผนังไอ้เหี้ย ถอยไม่ได้พลิ้วไม่ออกนะฮะ โคตรเกลียดเลยดันเนี้ย เนี่ย moonwalk ทีติดติดผนังเลยมุมกล้องหายไปเลยอ่ะ กลายเป็นมุมกล้องบุคคลที่หนึ่งไปเลยไอ้สัตว์ เจ๊งชิบหายเลยดันที่แบบแคบๆเนี่ยเล่นไม่ได้ว่ะ แบบพลิ้วไม่ออกปกติจะต้องแบบว่า dash ซ้าย dash ขวายิง sprint moonwalk ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งติดไปหมดเลยห้องแม่งเล็กๆเข้าไปทีละห้องทีละห้องห้องขัง บัดซบชิบหายนะฮะ เกมนี้เน้นให้ทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะฮะ quest หลักจะให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากอะ quest หลักไปเรื่อยๆตอนเรานอนเราก็ ไป bot ไว้ ถ้าเกิดว่า อยาก skill แรงๆก็ไปรำทิ้งไว้นะฮะแต่ผมว่าเอาเอาตันก่อนดีกว่า bot ไว้สักชั่วโมงตื่นมาดูก็จะจะ นอนเลียหนอน แล้วก็ร่างร่างนอนเลียหนอนแต่ตัวเราจะเป็นวิญญาณ <laughs> เร่ร่อนไปหาร่างไม่งั้นเกิดไม่ได้นะฮะ รู้สึกจะมีเวลาให้แค่ห้านาทีเท่านั้น dungeon ของเข้าก็มาหาทำไมของมันกากงี้วะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีดันอีกจะลงระดับกลางแล้วนี่ลงระดับง่าย เพราะว่า ไม่ค่อยเคยลงนะฮะคือ THEGREADT เล่นเกมนี้ไม่ทำเลย quest อะ คือ bot อย่างเดียวแล้วก็ไปไปคุยคุยสาวนะฮะ <laughs> คุยสาวใน Facebook เลยนะฮะ เกมก็ให้แม่ง bot ไปงั้นแหละเมื่อวานมีคนมาตีตอน bot อยู่ด้วยแม่งจะมาฆ่าเว้ยแม่งสู้ auto ไม่ได้ไอ้เหี้ยตีตีเสร็จเราก็สั่ง auto ให้เติมเลือดไงเรายาเยอะไง เลือดก็เติมอย่างนั้นอ่ะ แม่งก็ตีตีอยู่นั่นนะแม่งก็เติมเลือดตอนหลังแม่งเติมเลือดไม่ไหวแม่งไม่เทพทูไง แม่งก็ไป <laughs> ถ้าว่างอยู่จะไปไล่ฆ่ามันนะตอนนั้นไม่ว่าง ดันอันนี้ตอนนี้ตอนแรกๆจะไม่ยากนะฮะเดี๋ยวดูบอส จะถึงบอสนี่อย่างเหี้ยเลย ถึงบอสนี่แม่งมีฮิวก็ฮิวไม่ทันเนี่ย อุยจิเนี่ยเป็นเป็นพระนะฮะฮิวได้สร้างเกราะได้ แต่พอถึงบอสจริงๆแม่งฮิวไม่ทันจริงๆเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เถื่อนสัตว์ ไปทีละห้องทีละห้องก็บางทีหลงทางบ้างอะไรบ้างนะทางมันแคบมุมมองมันหดนะฮะ ยาวไป เล่นปืนต้องที่กว้างนะเจอดันแคบๆเน่าเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวแรกๆจะไม่ยากตีมอนไปเรื่อย ตีมอนเก็บของนะฮะ สังเกตของที่เข้า อาชีพอื่นล้วนๆของ drop ง่ายอยู่ในดันน่ะ แต่ว่า drop แล้วไม่เข้ากู มันคืออะไร ดูพระไปยืนบู๊หนึ่ง เดอะเกรทนี่อยู่หลังอย่างเดียวเลย support ไม่ได้ support ที่อะไรด้วยนะฮะ คอยยิงหลังเอา moonwalk ทีก็ติดฝาผนังอีกโคตรเกลียดเลย มันห้องแคบๆเล่นลำบาก ดูดิ <laughs> ว่า moonwalk ทีเดียวติดผนังเลย คราวนี้หลบไม่ได้แล้ว เสื้อก็ไม่ได้ใส่แบบว่าที่มันป้องกันเยอะๆนะฮะ เพราะว่าอยากใส่มัมมี่อ่ะแม่งเท่อะมอนเริ่มดก ตอนนี้มอนเริ่มดกนะฮะ เราก็ยิงอย่างเดียวเราไม่รู้เฮียรู้อะไรทั้งนั้น มือไปโดนปุ่มเปลี่ยนปืนใหญ่ป่าวะเมื่อกี้ พระไปไหนละ พระอุยจิไปไหนละ เหมือนว่าจะเข้าไปแล้วนะ มันห้องแคบจนมุมกล้องมันหายไปอ่ะเล่นปืนเลือดไม่ค่อยไม่ค่อยลดนะฮะ สบายสบาย ถ้ามันไม่วิ่งมาแบบเนี้ย ไอ้บ้านี่แม่งวิ่งมาใส่กูเฉย แม่งเห็นบอกหลอยดีนัก ตบแม่ง นะบัดนี้ก็มีพระตายหนึ่ง อี เอ นะฮะ พระร่างอ่อนบางนอนตายเสียแล้ว ใครจะฮิวให้เราเลยทีนี้ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปนะฮะ ก็ลุยยาวต่อไปเดี๋ยวรอพระตามมา จบหนึ่งชั้น ไม่มีการอ่านอะไรทั้งสิ้น แม่งพูดก็พูดภาษาญี่ปุ่น ตัวใหญ่ตัวใหญ่มอนเริ่มตัวใหญ่นะฮะ ไม่ไหวถอยก่อน ดูเด้ moonwalk ทีเดียวจะติดฝาแล้วอ่ะ ไม่มีที่หลบแล้วเนี่ย มันไม่มีที่ให้หลอยเลยมันคุกมันเล็กนะฮะ เรียบร้อย เหลือสองคนนะฮะ พระพระอุยยังคลำทางมาไม่ถูก ถอยเบาไปก่อนอันนี้ของไม่ชอบ ได้ของเยอะนะฮะดันเจียนเนี่ย แต่ของไปไหนไม่รู้ กลายเป็นมุมมองบุรุษที่หนึ่งไปนะฮะ เดี๋ยวบอกจะบอกให้ว่าใช้จอยเล่นด้วยตอนนี้ เลยหมุนหมุนมุมมองช้ามาก เพราะใช้อนาล็อกหมุน เอาแล้ว เอาแล้วตอนนี้แหละ เดี๋ยวจะเจอไอ้สามตัวนรกแตก จังไรมากมีปืนใหญ่คอยยิงหลอยด้วยไอ้เหี้ย เออ ถอยก่อนเลยนะฮะ เออน่าจะเน่าแล้ว ถอยได้อีกแค่ทีเดียวก็ติดฝาแล้วนะฮะ ตอนนี้พระมาพอดี เฮ้ย คือถอยแล้วไปติดฝานะฮะ ก็เจ๊งอยู่ตรงนั้น เรียบร้อย โอ้โห ตัวมันโคตรใหญ่เลย ตายไปหนึ่ง เจอบอสแม่งอัดมุม สปรินต์ไปต่อก็ไม่ได้มันเหมือนมันมีมันมีกำแพงใสๆกั้นไว้ ก็เกิดมาก็ยิงนะฮะ สู้ข้างในแล้วตอนนี้ โอ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้เหี้ย อือหือ หนี หนีแล้ว แม่งลืมเปลี่ยนเป้าหมายไปยิงตัวนี้ใกล้ตายแล้วเสือกไปยิงตัวนู้น ลืมกดแท็บนะฮะ เออเนี่ยเห็นไหมมันหนีไม่ออกมันต้องอยู่สู้กับแม่งตรงมุมมุมแคบๆนี่แหละวะ เดี้ยงไอ้ศาสตร์ เกิดแป๊บ เป็นวิญญาณหาร่างอีกไอ้สัตว์ จบสักที เรียบร้อยนะลงดันเลเวลยี่สิบแปด ดันอื่นๆก็จะคล้ายๆอย่างนี้ของ drop ดีนะฮะ ใช้ได้เลย แต่ของจะไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเรานะมักจะเข้ากระเป๋าเพื่อน ดูแล้ว ปืนก็เป็น job ที่ลงดันได้ไม่ค่อยดีอะ แม่งแบบว่า ไม่ค่อยทันใครแล้วก็ถอยไม่ค่อยได้ลำบากมันแคบอะมันไม่เหมือนแบบทั่วไปนะฮะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน